ภายในสมองของเราเนี่ยประกอบไปด้วยเซลล์นับล้านล้านเซลล์นะครับในขณะเดียวกันนะครับส่วนหนึ่งที่บอกว่ามนุษย์เองนะครับจะมีความฉลาดมากน้อยเพียงใดเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการรับแล้วก็ส่งนะครับกระแสไฟฟ้าอย่างอ่อนๆที่เกิดขึ้นในภายในเซลล์สมองของเรานะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าบุคคลที่เขามีความฉลาดนะครับก็จะมีการส่งกระแสประสาทมีการส่งไฟฟ้านะครับระหว่างเซลล์สมองเนี่ยนะครับที่มีปริมาณมากนั่นเองนะครับในส่วนหนึ่งเองเนี่ยนะครับในภาวะของการที่เราใช้สมองอย่างหนักสมองจะเกิดอาการล้านะครับสมองจะสร้างนะครับส่วนที่เรียกว่าอนุมูลอิสระเกิดขึ้นภายในสมองของเรา อนุมูลอิสระเหล่านี้นะครับเขาจะไปขัดขวางกระบวนการรับแล้วก็การส่งกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะครับนั่นจึงเป็นที่มาว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเราอดนอนเราอ่านหนังสือมากๆนะครับหรือว่าเราทานแอลกอฮอล์ก็แล้วแต่เราจึงรู้สึกว่ามันคิดอะไรไม่ค่อยออกมันเบลอนะครับเป็นแบบนั้นเลยนะครับนะครับที่ประเทศอินเดียเองเนี่ยเขามีพืชชนิดหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าพรหมิ นะครับรัฐบาลอินเดียนะครับเห็นถึงความสำคัญเห็นถึงประโยชน์ของพืชชนิดนี้จึงได้จัดตั้งสถาบันวิจัยวิจัยหนึ่งขึ้นมาและสถาบันหนึ่งขึ้นมานะครับชื่อว่า ซี ดี อาร์ ไอ นะครับหรือชื่อเต็มของเขาคือ Central Drug Research Institute นะครับเป็นสถาบันวิจัยยากลางของอินเดียที่สถาบันแห่งนี้เองครับทางรัฐบาลอินเดียได้ให้นักวิทยาศาสตร์นะครับของทางประเทศอินเดียรวมถึงนักวิทยาศาสตร์ของทั่วโลกเองได้มีการค้นคว้าวิจัยนะครับพืชสมุนไพรที่ชื่อว่าพรหมิหรือชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Bacopa Monniera นะครับเมื่อมีการวิเคราะห์มีการวิจัยแล้วนะครับสถาบันนี้ครับเขาเรียกว่ามีความน่าเชื่อถือขนาดไหนครับสถาบัน ซี ดี อาร์ เองเคยทำงานให้กับองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ รวมถึง ยูเนสโก ด้วยนะครับ ซี ดี อาร์ เองนะครับมีการค้นคว้ามีการทดลองมีการวิจัยสามารถแยกโมเลกุล ของสารสกัดที่อยู่ในโบ Bacopa Monniera ออกมานะครับเป็นสารสกัดนะครับที่ชื่อว่า bacoside A and B แล้วกำหนดเป็นมาตรฐานในกระบวนการในการสกัดนี้นะครับจดลิขสิทธิ์ไว้ทั่วโลกนะครับนั่นหมายความว่าโอเคนะครับในส่วนของการสกัด Bacopa Monniera ให้ได้ bacoside A and B แล้วมีประสิทธิภาพในการเห็นผลเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาความจำทานและเห็นผลเนี่ยนะครับก็ถูกรับรองโดย ซี ดี อาร์ ไอ นั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับวันนี้ในส่วนของผลิตภัณฑ์นะครับที่ผมจะมาแนะนำชื่อว่าผลิตภัณฑ์ D-Braime ผลยังไงเหรอครับต้องบอกว่าตัว D-Braime เองนะครับสามารถที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการบำรุงสมองโดยตรงเลยมีความโดดเด่นที่ดีที่สุดนะครับถ้าเทียบกับผลิตภัณฑ์บำรุงสมองนะครับประเภทอื่นนะครับดีกว่าจิงโกบิโลบ้าหรือใบแปะกล้วยที่เราเคยได้ยินมาเพราะว่าใบแปะกล้วยนะครับหรือว่า soy pectin นะครับส่วนอื่นนะครับส่วนใหญ่จะแค่นะครับในเรื่องของการทำให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยงสมองมากขึ้นเมื่อเลือดมาเลี้ยงสมองมากขึ้นครับปริมาณออกซิเจนมาเลี้ยงสมองมากขึ้นเราจะรู้สึกสดชื่น แต่โดยทั่วไปครับผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดครับโดยส่วนใหญ่ไม่ได้ไปเสริมในเรื่องของกระแสไฟฟ้าที่มันนะครับมีการรับส่งภายในสมองของเราไม่ได้ไปเสริมเรื่องของสื่อนำประสาทโดยตรงนะครับแต่บาโคไซต์ เอ แอนด์ บี ที่อยู่ใน D-Braime ตัวนี้ครับเขาสามารถที่จะช่วยนะครับในเรื่องของการไปเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของสมองนะครับไปช่วยนะครับทำให้สมองเราเนี่ยนะครับมีการหลั่งเซโรโทนินออกมามากขึ้นเมื่อเซโรโทนินหลั่งออกมาแล้วผลที่ได้คืออะไรครับเซโรโทนินหลั่งออกมาจะทำให้เรารู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่านะครับลดความเครียดนะครับรวมถึงทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่านะครับสามารถที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการจดจำเพราะฉะนั้นจึงมีผลอย่างมากเลยสำหรับนักเรียนสำหรับนักศึกษาสำหรับผู้ที่ต้องทำงานและใช้สมองอย่างหนักนะครับสำหรับผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่มีในเรื่องของอาการสมาธิสั้นครับตัวนี้สามารถที่จะช่วยได้อย่างชัดเจนรวมถึงท่านที่มีนะครับผู้สูงอายุหรือว่ามีบุคคลที่มีสภาวะ dementia คือสมองเสื่อมนะครับหรือว่าอัลไซเมอร์หรือว่ามีอาการหลงหลงลืมลืมหรือท่านเองทำงานที่ต้องมีความเครียดอยู่เสมอและหลงลืมบ่อยครับเหมาะมากเลยสำหรับตัวผลิตภัณฑ์ดีเบรมดีเบรมเองครับมีผลการทานที่เกิดขึ้นจากนักเรียนนักศึกษาครับไม่ว่าจะในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็แล้วแต่ปรากฏว่าทานเข้าไปแล้วครับช่วยทำให้น้องๆเขามีความจดจำที่ดีขึ้นสำหรับ D-Braime นะครับดีมากๆครับ confirm แล้วก็ยืนยันนะครับท่านสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้นะครับที่ทางเว็บไซต์ของ ซี ดี ไอ ได้เลยนะครับอันนี้เป็นการรับรองที่ถือว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่าองค์กรนี้นะครับทำงานให้กับนะครับองค์การอนามัยโลกมาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแนะนำครับผลิตภัณฑ์ D-Braime แล้วท่านจะมีสมองที่ดีนะครับเสริมสร้างความจำดีนะครับสมองดีความจำดีต้อง D-Braime ครับ